วันนี้เราก็จะมาสุ่มสกินริมูรุกันนะทุกคน สกินของ Iggy นะ ดูดิเราจะหมดเท่าไหร่นะฮะ เปิดมา อันนี้ผมก็สุ่มของฟรีไปแล้วนะ อันนี้ก็เหลืออีกครึ่งหนึ่งอ่ะได้แล้ว เรามาดูดิว่าจะได้ไหม เอาอันไหนดีนะ เอานี้แล้วกัน เต็มเต็ม ดูทรงน่าจะการันตี ต่อเลยแล้วกัน สุ่มไป น่าจะการันตีชัวร์ๆ ดวงนี่แบบเก็บไว้เลย ได้ไหม ไม่ได้ นี่ล่ะ ได้ไหม ก็ไม่ได้ ซูมเข้าไป น่าจะอันสุดท้าย ดูทรงแล้ว ไม่มีพลาด GM บอกไม่มีพลาด อันสุดท้ายแน่นอน ยังไงช็อตนี้ได้แน่นอน รูปโปรไฟล์ โอ้โห เหมา ดูทรงน่าจะเหมา รัวๆเลย อ่ะ ลดราคา จัดสักหน่อย เท่าไหร่ 400 ไม่เจออะไรเลยจ้า 3 อัน นี่ล่ะ ก็ไม่มี ต่อไป มีไหม ก็ไม่มี <laughs> เหมาอีกแล้วครับท่าน จริงๆ ไม่ต้องมีให้สุ่มก็ได้ ให้ซื้อเลยได้ไหม อ่ะ อันสุดท้าย ต้องได้แล้วช็อตนี้ อันสุดท้ายจริงๆ มีโมจิ ได้ไหม โอ้ย โห ช่องแม่ง 500 ป่อง จะบ้า โอ้โห นี่ขนาดลดราคายังไม่ออกอ่ะ คิดดูดิ หมด มีเท่าไหร่ก็หมดเท่านั้น เย่ได้ อ้าว ไม่ใช่เว้ย ได้สกิน ตกใจ ตามนั้นแหละ ทุกคนเหมานะ ไม่มีการันตี ก็หมดไปนะ เดี๋ยวจะขึ้นให้ดูนะว่าหมดไปเท่าไหร่ ก็ตามนี้เลยนะทุกคน หมดไปเท่านี้นะ นี่ก็ไม่มีอะไรละ ก็ครบทุกช่อง ไม่มีพลาด ไม่มีดวงดีสักช่องนะ เต็มคาราเบล แล้วก็ไปกดรับมาเลยนะนี่สกินเปิดตัวอย่างเท่อะ
俺は俺のできることを今までも、
เหมือนในอนิเมะจ้า
そしてこれからも。
ภาพเปิดตัวก็กินขาดแล้วอะครับทุกคน ก็สมกับราคานะ นี่ท่าเมกิโด โอ้โห โคตรเท่ อย่างเบียวอะครับ ไปเราก็ไปรับของ กรอบโปรไฟล์นะทุกคน เราได้กรอบมาสวยอยู่นะแต่ขยับน้อยไปหน่อยนี่ skin นะทุกคนถ้าบางคนไม่รู้ว่ามี skin อะไรบ้างก็นี่นะ ตามนี้ ค่อยรับแล้วกัน แล้วก็ไปเปิด รูปโปรไฟล์ ขยับได้ปุ่มกดกับป้าย สวยแต่ก็สวยอยู่นะ หมดแล้วเราก็ใส่รูปโปรไฟล์ให้ดูนะทุกคนเนี่ยเป็นอย่างนี้ เราก็เปิดสุดทุกอย่างนะเอฟเฟกต์มันจะได้ชัดๆมาเรามารีวิวเลย อัพให้เต็มนี่ท่าวิ่งนะทุกคนจะขี่หมาอย่างนี้นะ แล้วก็เอฟเฟกต์ตีธรรมดาเป็นอย่างนี้นี่ปล่อยคลื่นแสงนี่แน่นี่แน่
俺は俺が望むままに暮らしやすい世界を作りたい。
skill หนึ่งนะนี่ เอฟเฟกต์ชัดมาก
俺たちの街に、
นี่ท่า warp
家に帰ろう。
เรียกหมา
みんなが待ってる。
skill 2ปล่อย ลูกบอลอะไรสักอย่างเวลา skill หนึ่งนี่มันมีตัวอักษรอยู่ข้างๆด้วยอ่ะเขาเรียกว่าอะไรระบบวะ นี่ ulti เมกิโด
怒りに焼き貫かれ
cooldown ลด cooldown เลย ulti แบบอลังการจัดอ่ะดูดิ อย่างกว้างอ่ะสีชัดอยู่นะ ถึงจะคาใจตรงที่ว่าสีมันคล้ายๆกันก็เหอะแต่แบบมันก็ทำสวยอ่ะ นี่ท่าเต้น นี่กลายเป็นสลามนะ เดินไปด้วยได้ใช้ท่าเต้นไปด้วยได้ เอฟเฟกต์ถือว่าใช้ได้อยู่นะทุกคน สวยเลยแหละ นี่แหละ
本気を。
skill ใส่ ulti ยังสวยอ่ะ นี่กรอบโปรไฟล์กรอบคิวก็สวย มันดูอลังการ ก็สมราคาของมันนะ
力なき理想はざれ言だ。
ที่แพงกว่านี้อีก 5,000 6,000 เกมดีนะ
楽に死ね。
ก็ต่อไปก็ท่าวิ่งออกจากบ่อนะเป็นขี่หมาเหมือนกันนี่ท่าวิ่งออกจากบ่อ
問題ない。負ける気がしない。
นี่ขี่หมา เท่จัดอ่ะทุกคน ทำเหมือนอนิเมะอยู่นี่ท่าตีป้อมป้อมแตก
魔法術式の計算完了。
เป็นสลาม นั่งอยู่
いつでも発動可能です。
แล้วใช้แล้วคิดยังไงวะเนี่ยให้อิกกี้แบบเป็นเมดมาตีป้อมเนี่ย <laughs> มันต้องให้ carry แบบวะถึงเวลาจริงๆนี่เป็นท่าเดินนะทุกคน
あとは俺に任せろ。
ดูดิจะขี่หมาเมื่อไหร่ นี่ขี่หมา นี่ ท่าวิ่งท่าวิ่ง
いつでも。
ก็
俺たちの街に、
ท่าวาร์ปนะทุกคน
家に帰ろう。
เป็นปิดท้ายแล้วกัน
みんなが待ってる。
ก็เอฟเฟกต์ก็มีประมาณนี้นะใครอยากได้ก็จัดเลยทุกคนถ้าเห็นคลิปนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะทุกคนบ๊ายบาย